สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ประเทศไทยขอผลชันสูตรไม่ได้ ทัวร์ลงยับหลังแม่แตงโมขอผลชันสูตรไม่ได้ ซัดตรรกะพังหรือมีอะไรผิดปกติ แม่แตงโมพร้อมอัจฉริยะและทนายความขอเข้าพบพันตำรวจโทเชนกาญจนาปัตย์รองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมขอเอกสารผลชันสูตรสถานที่เกิดเหตุเบื้องต้นที่บริเวณท่าน้ำพิบูลสงครามซึ่งด้านพลตำรวจโทเชนเผยว่าในวันชันสูตรศพที่เกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่สถาบันได้ไปตรวจสอบเบื้องต้นแต่เนื่องจากศพดาราสาวถูกส่งไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจจึงเป็นหน่วยงานที่ออกเอกสารรับรองการเสียชีวิตทำให้กระทรวงยุติธรรมไม่มีเอกสารรองรับการเสียชีวิตส่วนการไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเพราะพนักงานสอบสวนร้องขอตามกฎหมายจึงให้ผลชันสูตร ได้เฉพาะผู้ร้องขอคือพนักงานสอบสวนเท่านั้น นายอัจฉริยะเผยว่าวันนี้พาคุณแม่แตงโมมาเพื่อขอผลชันสูตรสถานที่เกิดเหตุเบื้องต้นที่บริเวณท่าน้ำเนื่องจากเอกสารดังกล่าวเป็นหัวใจสำคัญคือ 1. จะสามารถบอกได้ว่าแตงโมเสียชีวิตมาแล้วกี่ชั่วโมง 2. แตงโม เลือดตกตอนไหนหากตกแผ่นหลังแสดงว่านอนหงายหลังตายแต่ถ้าเลือดตกด้านหน้าเป็นการนอนคว่ำตายแต่ถ้าเลือดตกใต้ขาหรือยืนตายและต้องดูว่ามีบาดแผลอะไรบ้างทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกแตงโมมีแผลจำนวน 26 แผลแต่ของกระทรวงยุติธรรมมี 22 แผลแล้วอีก 4 แผลเกิดขึ้นได้อย่างไรซึ่งที่ผ่านมาเคยไปขอกับทางพนักงานสอบสวนแล้วแต่กลับให้เหตุผลว่าเป็นความลับในสำนวนจึงไม่ได้เอกสารมาหลังจากนี้จะดำเนินการขออำนาจศาลนำหมายศาลยื่นและรับเอกสารดำเนินการต่อไป ที่ผ่านมาทนายเดชากิติวิทยานันท์ไม่ได้สนใจแม่เลยที่จะหาหลักฐานในเรื่องฆาตกรรม ได้รับแต่คำตอบว่าไม่ใช่ไม่ต้องไปหารู้สึกเสียดายและเสียใจมากจากนั้นดีใจที่ทีมสสเต้และนายอัจฉริยะเข้ามาพร้อมสู้ไปกับทีมนี้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องตามหาความจริง อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ทำให้โลกโซเชียลวิจารณ์อย่างดุเดือดโดยบอกว่าต่างประเทศขนาดไม่ใช่ผู้เกี่ยวข้องในคดียังสามารถดูเอกสารได้หรือจริงๆเรื่องนี้มีอะไรมากกว่าอุบัติเหตุถึงไม่สามารถให้ผลชันสูตรกับแม่แท้ๆของผู้เสียชีวิตได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ